สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะก็จะมาแนะนำวิธีการปรับโทนสีของภาพนะคะ อย่างภาพนี้ค่ะเราถ่ายมาค่อนข้างที่จะติดออกแบบ เขียวๆนิดนึงนะคะ เนื่องจากว่าอันเนี้ยในงานเนี่ยเขามีการคุมสแลมที่มันเป็นสีเขียวๆข้างบนนะคะ อ่ามันก็เลยทำให้ภาพเราเป็นสีประมาณนี้ เราจะมาแก้ไขในโปรแกรม Adobe Photoshop นะคะ ก็จะไปที่เมนูคำสั่ง Image นะคะ Adjustment ในที่นี้นะคะ เราจะลองปรับโดยใช้คำสั่ง Color Balance นะคะ เราก็ลองดูว่าเราจะปรับยังไงดีนะคะ อ่า อันนี้ถ้าเราพยายาม ดันให้มันไปทางสีแดงเพิ่มขึ้น ปึ๊บนะคะ อันนี้ ลดความเขียวลงมานะคะ นี่ตอนแรกมันจะเขียวใช่ไหมคะ เราก็ปรับลดลงมาฝั่งตรงกันข้าม ให้ดูเหลืองหน่อยไหมก็ลองปรับลงมานะคะ หรือถ้าปรับขึ้นมันก็จะเหมือนแบบย้อมสีให้มันออกเป็นสีแบบ ฟ้าๆหน่อยนะคะ ก็ลองปรับปรับดูนะคะ จากของเดิมภาพนี้มันจะดูเขียวมาตอนนี้มันเริ่มแบบตัดความเขียวออกไปละ ประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วกดปุ่มโอเค แล้วก็ไฟล์ เซฟ โอเคได้เลย นะคะ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างไม่มากก็น้อยนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมนะคะ ถ้าชอบก็กด subscribe เป็นกำลังใจผู้จัดทำคลิปนะคะ ขอบคุณมากค่ะ